ครับหลังจากที่พาพี่พาน้องไปทำบุญเฮ็ด ไปทำบุญกฐินอยู่วัดป่า เฮ็ดโรงทานแล้ว สิพาพี่น้องมาหาหน่อไม้ ไปกินกับข้าวเที่ยงเนาะ ว่ามันสิมีบ่ ไปเบิ่งพี่น้อง ตามมา เอาน้องมาให้บ้านบ่
เออมันไม่บ้าเออ แต่ปลาบ่มีมันเบิดแล้ว
พอได้อยู่ติ
เออพอได้เนี่ยกอง ก็ตบอยู่
มันมันอันนั้นอยู่บ่
ฮะ
มัน มันแหนงมันบ่
แมงมันแมงมันมันมีหนอมันแล้วเบิดงามหนอมัน
โอ้
แมงมันที่แหละ
หาหน่อไม้ไปกินเที่ยงพี่น้องเอ้ยไปแกงกลางเว้น
มันจะแมงมันอะไรกัน
แต่ว่าทางบ้านผมยังพอได้แกงอยู่ ทางอื่นนี่มีบ่บุ แต่ว่าแถวนี้พอได้กินอยู่สามารหา
เพื่อไปถ่ายคลิปอันข้างคนละนี่
มันเป็นอัน เป็นเป็นห่วยครับห่วยยาวตัวนี้เพื่อนน้ำยั่ง ไหลจากปลายทางอายุอำเภอเขาวง แต่ว่า โอ้ต้นต้นทางเนาะต้นทางโยมอำเภอเขาวงแต่ว่าปลายทางอ่ะพุ่นแหละหอดยโสครับผ่านร้อยเอ็ดหอดยโสน้ำยั่งตัวนี้ก้อนน้ำไม้เกิดอยู่หิมห้วยแบบนี้ล่ะ
กูเอาก็สลับเลย
โอ้หลายๆนี่บ่
เออคนไหนรอทางคุณพ่อมาอยู่เลยใช่ไหม
คิวคิว คิว ไหน
ทางคุณเลยทางทางเขาจะไปทางหน้าอย่าดุยคนนี้
ไม่หลายแบบนี้ แล้วผมก็ไปบ่
เออไปทางคุณไปหา แกงได้หลาย
นี่เบิ่งหน่อไม้นี่คิว
นี่คือใครนะมั้ย
โอ้เป็นหน่อไม้แบบนี้
เออ
อันนี้ก็ได้บ่นี่ อันนี้สิหักเอาอยู่บ่นี่หักใส่ถุงบ่
อันขอมีดมานำอยู่
แต่งยังไง
ฮะ
เอาไปแต่งอยู่บ้านหรือเป็นหยัง
ก็ส้มมันอันใส่ถุงเมื่อแกอยู่เงื่อนพอแหละ ส้มใส่ถุงซะก่อน
มาสอบได้ที่หาให้ก้อนนี่หาแล้วบ่
พวกหลายอย่างเขาไปอันทากระดูกงาก็ยังพัฒหาอยู่
บ่
ก่อนนี่หาแล้วหิมห่วยนี่ ปุ่นมองอันทากระดูกงาผมก็พัฒหา
น้องไฟป่าบ่มีต้องไฟบ้านบ่
มันเป็นไงบ้าง
ก้อนนี่ก้อนนี่หาแล้วบ่
หาแล้ว
บ่มี
บ่มีบ่ได้
เหลือเหลือก้อนใดเหลือก้อนพุ่นบ่
พวกแหลกกอทากระดูกงา
ไปเบิ่งหัวเนาะไป มาพี่
เขาไปหาเลยเขาคุณ กอทากระดูกงา ไปที่สองที่ใต้ก่อนให้ไปกอ
มันเป็นสะพาน สะพานขวมน้ำยั่ง สะพาน สะพานปูน ย่างมาพี่ครับ อยู่หันไปต้านมีอันแต่อยู่หัน นี่ยืนอยู่ อันนี้แหละครับน้ำยั่งพี่น้องย่ำย่ำแรกหากินนี่แหละท้ายเพิ่นเบิ่งในทางพุ่นนะครับเป็นห่วยเป็นห่วยเป็นวัง ย่ำมัน ย่ำแรงหาตึกแหกินน้ำซี่แหละครับ มันเป็นหวอกเป็นว่างปลากับอยู่น้ำซี่แหละ นอนอไม้ก็ออกกินน้ำหิมห่วยจังซี่แหละเดี๋ยวเฮามาเบิ่งพี่เฮา เบิ่งพี่ซะก่อน โอ้ยขวโอ้ยผู้เดผู้เดผู้เดพี่เทิงพุ่นน่ะ
ต้องเอาคอไปก้อนนะโยดเลย
เฮ้ยเอาได้ ฮะ
ต้องได้เอาคอไปก้อ
มันมันอันบักใหญ่เลยเด้อ๋อย
เอออันนอยเงาเจ้า เอาคอน่ะก้อปลายมันแล้วมันสิอวดลงเลย
ขออยู่ใสขอ
แล้วปล่อย
มันสิขึ้นได้ยังบ่
เดี๋ยวขอที่ยากไปหาเจ้าดอก แป๊บนึงเวลาแก๊ส
โอ้ถ้าได้ตัวนี้เนี่ย ถ้าได้ตัวนี้ได้ได้ได้นี่
พอเลยมันเนี่ย
ว้าย ต้องกันไปเบิ่งอันอันนั้นเคยนี่บ่นอดมันพุ่นน่ะ พี่พี่ บ่ พี่ ก็โอเค มันก็พอได้อยู่ ขึ้นพี่ได้บ่โอ้ขึ้นพี่ก็ได้สิ ขึ้นนี้ขึ้นนี้ง่าย ขึ้นนี้ขึ้นไปกออยู่ทึ่ง พี่ใช่ใช่รอบๆไปเพิ่นลงสิ ห่วย พี่ดูนี่พี่นี่ นี่นี่โอ้นี่นี่ ว่าข้างในเห็นอยู่บ่ นี่ห่วยบงน้องน้ำ ที่บ้านนะพี่ มาเอาพี่ พี่ขึ้นมาใต้สิเห็นเห็นนี่สองแมงนี่ พี่พี่ พ่อได้แกงอยู่มาหาอยู่หากินย่ำนี่ โอ้ยเสียตัวนี้ ตัวนี้ได้อยู่นะ ขายมันพอได้แกง ย่ามนี่ก็ได้ซ้ำนี่ละ คือย่ามฝนย่ามฝนเนี่ยเบิดยูดกินแล้วย่ามฝน ไป อย่าไปย่างไปทาง
ที่ใส่ได้อยู่
ในก้อยใหญ่
ไม่ใช่เห็นมันนั่น
กินอยู่บ่
เห็นอยู่ ที่โตมันล้มอยู่
นี่แหละพอลงมือ เร็วๆมามาเคี่ยวมาไทย แห้งแห้ง
เนี่ยเนาะ
เร็วเร็วเร็วปุ๊บโอ้เกือบผิดเนี่ยเห็นบางคนล้ำเลยบนนี่
เรื่องของร้านต้องแก้คนนี้
เดี๋ยวบางคนล้ำพอได้อยู่นี่
นั่นแหละจะไปเห็นเลย
เห็นบางคนล้ำก็ได้อยู่ดิ เอาขาตาดอก
สอมสกอน
พอละมั่งทำนี่ โอ้เห็นบางคนล้ำ
เนี่ย
โอ้มันอ่อน
ไม่ได้ไม่ได้
บางคนล้ำต้องอยู่ฝุ่นเนาะ พี่พี่มันตัวพี่
มันบอกเลย
โอ้มันแก่ได้อ่ะนะ
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่ขัดคอแล้ว
นี่เด้นี่แหนงมันนี่ซ้ายนี่แหนงมันนี่ โอ้น้ำกระไหลคิว น้ำกระไหลเพราะน้ำ นี่ได้แล้ว ของธรรมชาติพี่น้องมันเป็นของปลูก มันอยู่ในป่าเดี๋ยวก็ป่าอันนี้ห้วยน้ำยั่ง มันเป็นธรรมชาติเห็นบ่คนนะนี่แต่กอไฟป่า กอไฟป่าทั้งหมดระยะทาง ประมาณ สามสี่ กิโล นี่ขึ้นไปนี่ มีแต่ป่าหน่อไม้อย่างซี่ล่ะหน่อไม้ไฟป่าหน่อไม้ไฟบ้านเนาะ เอาไอ้ตัวนี้ก่อน มีเส้น มันมีมันมีมันมีนออันอยู่เทิงๆนั่นเอาไม้มาก่อด้วยอ้อย หาเอาแบบนี้แหละพี่น้องนี่ร่วมกัน ได้หลายๆกับแต่พ่อแกงอยู่เด้ นี่แบบนี้ แต่มันอยู่เทิงพุ่นเห็นบ่ เห็นบ่เทิงพุ่นนะนี่ สองอันเอาเนี่ยมาก่ออยู่เทิงมีอ้อยสองอัน นอนเลยนะพี่ เอากุญแจรถไว้นี่ ตั้งใจก่อน หาอยู่หากินอันนี้ก็เป็นปลาอยู่ค่าเพิ่น นี่ปลาอยู่ค่า นี่เด้นี่ นี่ นี่ ไม่
มีบ่นะหยด
มีอยู่เด้ เอาอันไม่อันคอกอมากอเนี่ยตัวตัวใหญ่มัน เอาหมดนี่ยังไง ยุยุยุผู้ยุยุก้อนน่ะ ไป หาหน่อใหม่
อันนี้บ่
เออเห็นมั้
นี่บ่
เออ เออ เนี่ย กอมากไหนกอมากแห้งกอมากแห้ง เออ โอ้ โป่งตกเลย นี่ได้แล้วนี่มาถ่ายนี่นี่ นี่ตรงไพ่นี่ เห็นบ่ แต่พอแกงแล้ว อืม นี่ หากินตามภาษาบ้านบ้านพี่น้องเลย หาอยู่หากิน หนีโควิดมันอยู่ในป่า <laughs> โควิดหลายโพด หนีโควิดมันอยู่ในป่า ไปพุ่นอยู่บ่
เออ
ไปย่างไปย่างไปพุ่น
ใช่ไหม
ฮะ ต้มข้าวเดียวเนาะไปไปบ้านเนาะ
เออ โอ้ยขอแกงเมื่อเสียหมอเบิด
แซ่บอยู่บ่
แซ่บบอลทอดก้อน
มันอยู่ในป่า บกกอกต้นนี้เป็นบ่บกกอกต้นนี้ นี่กอก แต่ละปีก็มาเอาบกกอกต้นนี้แล้วปีนี้มันบ่เปลี่ยน เห็นไหม
นี่เขาไปพูดอะไรมาคิวไปถ่าย
เอามาคืออันงาใหม่คือหักลงแบบนี้
งานยังค่ะ
งาหมูมีอยู่บ่ยันโอ้หรือบ่ โอ้
มันก็ข้าวได้
นี่ได้แล้วนี่ เนี่ย ของธรรมชาติมันก็เป็นแบบนี้แหละมันคือของปลูกเด้ แต่ว่าทางนี้ยามนี้ยังพอได้แกงอยู่แหนงมันมันแม่นนอแหนง โอ้ต้นน้ำตาต้นนี้ใหญ่เลย ต้นน้ำตาต้นนี้ใหญ่แล้ว หลังจากที่เขาหาหน่อไม้ได้เนี่ยคนนะ นี่ ก็ได้พอได้ได้หลายเติบอยู่พี่น้องเลย หน่อไม้สด แล้วก็ที่เมื่อแกง เมื่อแกงกินอยู่ในบ้านหมดละ พาพี่น้องเขาเมื่อแกงกินอยู่ในบ้าน
ใช่ถึงเล่ายาวขอสามสี่หมื่นกัน
หลังจากที่ไปหามาแล้วก็แกะ แกะเปลือกแล้วก็จะทำการแกงนี่ไปต้มแล้วก่อน เห็นมันนี่สดๆเลยนี่ อันนี้มันแก่บนนี่
พอบ้องมัน
งามๆเลยครับงามๆเลยนี่
ก่อนไปให้คอยเด้อเขาไปดังไฟค่ะ
ไปดังไฟบ่ เดี๋ยวที่ไปหายานาง ยานางเนี่ยอ่าอันนี้ก็ ผักขาบ่มีเนาะ แกแกงกินกลางเว้นเนี่ยนะสดน้ำมันห้อนเนี่ย บรรยากาศแดดแดดร้อนๆนี่กินแกงหน่อไม้กลางเว้นที่แซ่บดี
ฉันอยากพี่น้องไปเบิ่ง ไปเบิ่งหลังแกง
นี่แหละพี่น้องหลังจากที่ไปหามากำลังแกง กำลังแกง แกงหน่อไม้สดพี่น้องโอ้เป็นตาแซ่บขนาดเลย แกงใส่บวบ เบื้องรถพุ่นนะ ในหน้าตา เดี๋ยวซิมก่อนว่ามันแซ่บบ่ โอ้สุดยอดเลยสุดยอดสุดยอด อือหือ แกงหน่อไม้สดกับแซ่บจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มันมีความสิบอกเลยว่าเพศแซ่บ ไม่ต้องเติมต้องปรุงอะไรพอแล้วแซ่บแล้ว อือหือ อืม โอ้สุดยอดใส่ได้ใส่ได้ เป็นจะแซ่บบ่พี่น้องคนน่ะ ขอเทียมกันพี่น้องเอ้ยคนน่ะแกงหน่อไม้สด อืม อะไรบ่ มาพี่น้องมากินข้าวต้มกันเมื่อบานเนี่ย
ก็นำพี่กินช้อนได้ก็เรื่องอันนี้เอาเอาทำไมนั่งถือ
ปากไรวะ
เอาครีม
หลังจากที่แกงหน่อไม้ แกงแล้วเราก็มากินน้ำกัน
เอาครีม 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 เอาครีม
อันนี้หมกปลาอันนี้หมกปลาซิ่วใส่ปลาไข่แห้งเลยหมกปลาซิ่ว นะ
ก่อนมึงมามาทางผิด
ไป ไปกินข้าวมากินข้าวร่วมกันเด้อ
ไข่
ไปกัน
ไม่วัน
ถ่ายคลิปนี่เด็ก
มีเบิด
มามากิน
ที่ก่อนตู้เขาไม่มีขึ้นไหน มามากินข้าว
นะ
พอพอพอ
จุอะไรขาย
กินดูว่าพี่ไปเลย
เออ
ไฟไทยอิ่มบ่เนี่ย
เฮ้ย
เห็นไหมครับ
เดี๋ยวใช้จะแบบนี้กินเหรอ
ไฟเลือดใช่ไหมเนี่ย
กินแซ่บๆเลย
กิน ไฟเลือดไฟเลือดเนี่ยเคียงแกงหน่อไม้
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำ
แกงมาม่า
แกงหน่อไม้ฮ้อนๆแล้วผักอีเลิศ จ้ะ
เห็นไหมไฟเลือดเนี่ย
บ้านเฮาเอิ้นผักอีเลิศ
เคียงแกงหน่อไม้ เอา
โอ้มากล้วยนี่กับหลานหน่อยนี่
คือยุบ อันนี้มกปลาซิวเนี่ย
สิห่อเมี่ยงผักอีเลิศให้เบิ่งบาดนี่ อ้อนกินไหมอ้อน
เขาเอิ้นเมี่ยงมาไหม
เมี่ยงหน่อไม้อันนี้ เมี่ยงผักอีเลิศ
โอ้โหสิก็
ลูกกูเปิด
อันนี้มกปลาซิว มกปลาซิวหน่อยแฟนผักขะแยงหอมหอมเนี่ย
เหลือมาเหรอ
อื้อหือ หมกพริกดิบ
แกงหน่อไม้
กระดูกปลา
แกงหน่อไม้ใส่บักบวบ
หมกปลาซิว
ใส่เฮ็ดบด
ใส่เห็ดบด แซ่บเลยได้พี่น้องเอ้ย
แกงหน่อไม้สด
มาเด้อ
ใส่เห็ดใส่บวบจังหน่อยเนาะ นี่มกปลาเนี่ย
อืมเอาอีกก็หมกปลา
มันแซ่บพี่น้อง มกปลาซิวมันลงตรงคนว่าเนี่ย มันแซ่บนะคนน่ะใส่พริกดิบ อืม
คักค่ะ
แกงก็ไม่เป็นสีแซ่บเนาะ นี่ก็ผักอีเลือดแกงหน่อไม้ ผักอีเลือด โอ้ย
มันฮ้อน
ฮ้อนกับฮ้อนแซ่บกับแซ่บ ไม่เลือด อืม แล้วเตียนเตียนใช่ไหมถือเตียนกี่เตียนน่ะ เหงื่อแตกเหงื่อแต้ม
ตักออกก็เอาเงินบ่ครับ พ่อบอกว่า มันถ่ายพออิ่มละ กำลังกินแซ่บ
ห่อน อืม